สวัสดีครับ ผมนายวรฉัตรศรีปัทมาปิยพงศ์นะครับ ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายขายครับจากบริษัท AVERA จำกัดนะครับ โดยบริษัท AVERA เองนะครับ เป็นผู้แทนนำเข้าและจัดจำหน่ายอุปกรณ์ควบคุม และไฟฟ้ากำลังที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการจากบริษัทผู้ผลิตเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับ โดยบริษัทได้คัดสรรแบรนด์ชั้นนำนะครับ เข้ามาทำตลาดนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพและเป็นที่ยอมรับจากผู้ใช้งานในวงการไฟฟ้าทั่วโลกนะครับ โดยทางบริษัทเองก็จะมีตัวแบรนด์สินค้าเนี่ยทั้งหมด หก แบรนด์สินค้านะครับ ส่วนของตัวแบรนด์แรกนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวแบรนด์ Circutor Circutor นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของประเทศสเปนนะครับ ก็จะเด่นนะครับในเรื่องของระบบ Monitoring นะครับ เราจะทำในส่วนของอุปกรณ์เครื่องวัดทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวอุปกรณ์วัดพวกคุณภาพไฟฟ้า อุปกรณ์ที่เป็นพวก Portable นะครับ อุปกรณ์ที่เป็น digital meter หรือเป็นพวก power quality meter นะครับ ก็จะมีทั้งหมดเลย นอกจากนี้เองนะครับในส่วนของ Circutor นะครับ เราก็จะเน้นในเรื่องของระบบซอฟต์แวร์ SCADA ด้วยนะครับ ก็จะทำในเรื่องของตัวระบบนะครับจัดการพลังงานไฟฟ้านะครับ ก็คือดูในเรื่องของการบันทึกการใช้พลังงานไฟฟ้าต่างๆนะครับ ออกบิลคิดค่าไฟออก report นะครับ แล้วก็แจ้งเตือนความผิดปกติของระบบไฟฟ้านะครับ ส่วนนอกจากนี้เองนะครับ ตัว Circutor เราก็จะมีในส่วนของชุด Capacitor Bank นะครับ ตัวปรับปรุงค่า power factor นะครับ ก็ภายใต้แบรนด์ Circutor เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแบรนด์ที่สองนะครับ ก็จะเป็นตัวแบรนด์ของ Servotech นะครับ Servotech เนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของประเทศสเปนเหมือนกันนะครับ ตัว Servotech เองก็จะมีสินค้าหลักๆอยู่ สอง ตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นระบบป้องกันฟ้าผ่านะครับที่เป็น Early Simmer นะครับ ก็คือจะเป็น external นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ internal ด้วยนะครับ ก็จะเป็นระบบ Surge Protection Device นะครับ ก็จะมีทั้งในส่วนของตัวอิงมาตรฐาน ไอ อี ซี Standard แล้วก็ ไอ ทริปเปิล อี นะครับ หรือตัว ยู แอล หนึ่งสี่สี่เก้า ครับ Standard นะครับ ส่วนตัวแบรนด์ที่สามนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวแบรนด์ Sercontrol นะครับ Sercontrol ครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของประเทศสเปนเหมือนกันนะครับ ตัว Sercontrol ครับมี product ตัวผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะครับ ก็เราจะเน้นนะครับในเรื่องของตัวระบบ อี วี Charger ระบบชาร์จรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งณปัจจุบันนะครับตัวรถไฟฟ้าเนี่ยเป็นที่ได้รับการยอมรับแล้วก็เริ่มใช้งานนะครับ ทั้งในส่วนของที่ยุโรปแล้วก็ในประเทศไทยนะครับมากขึ้นนะครับ ตัว อี วี Charger เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นตัวที่ใช้สำหรับในการชาร์จรถไฟฟ้าให้ได้เร็วไวขึ้นและก็รวดเร็วขึ้นนะครับ นอกจากนี้เองนะครับตัว Sercontrol ครับก็จะมีทำในเรื่องของระบบ Car Park Guidance นะครับระบบนำทางในลานจอดรถนะครับที่พี่เห็นไฟสีเขียวสีแดงนะครับมีป้าย display บอกนะครับจำนวนช่องจอดนะก็จะมีด้วยนะเป็น สอง ตัว product หลักๆของแบรนด์ตัวแบรนด์ Sercontrol นะครับส่วนตัวที่สี่นะครับก็จะเป็นตัวนะครับผลิตภัณฑ์ของตัว Elche นะครับ Elche เนี่ยเราจะทำในส่วนของตลาดในเรื่องของตัว ซี ที พี ที ที่เป็น Medium Volt นะครับก็จะมีรุ่นตั้งแต่ ยี่สิบ สามสิบหก เค วี ยี่สิบสี่ เค วี แล้วก็ สิบสอง เค วี นะครับ ส่วนตัวแบรนด์ที่ห้านะครับ แบรนด์ที่ห้าที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็จะเป็นตัวแบรนด์ของ Metal Bar นะ Metal Bar เนี่ยจะเป็นตัว bus duct นะครับ ก็ทางบริษัทเองก็จะเน้นตัว bus duct ที่เป็น ไอ พี หกสิบเจ็ด และ หกสิบแปด นะครับสำหรับงานที่เป็น Underground นะครับ ก็ เดิน Underground แล้วก็เดิน Outdoor นะครับ แล้วก็งานที่เป็น Oil and Gas Offshore Onshore พวกนี้นะครับ ถ้าพี่ต้องการใช้นะครับเดินนะครับภายนอกหรือติดตั้งภายนอกนะครับ เราก็จะมีตัว bus duct ที่เป็น ไอ พี หกสิบแปด ตัวนี้ด้วยนะครับ ส่วนแบรนด์สุดท้ายแบรนด์ที่หกนะครับ ก็จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ของตัวแบรนด์ชิ้นนะครับ ชิ้นเนี่ยเป็นตัวสินค้าตัวเดียวนะครับ ที่เรานำเข้านะครับจากประเทศจีนนะครับ ในส่วนของตัวชิ้นเองนะครับ ที่เรานำเข้าจากประเทศจีนเนี่ยนะครับ เรา เลือกผลิตภัณฑ์นะครับที่มีคุณภาพแล้วเป็นแบรนด์ number one นะครับแบรนด์อันดับหนึ่งของเมืองจีนเข้ามาทำตลาดนะครับ ก็ตัว แบรนด์ชิ้นเนี่ยจะมีมาตรฐานต่างๆ นี่ได้รับครบทั้งหมดนะครับ ที่เป็นมาตรฐานที่ชั้นนำที่ทางยุโรปเขาได้รับทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งให้กับทางลูกค้าได้นะครับ ในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์สำหรับท่านใดที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมผลิตภัณฑ์ของบริษัท AVERA นะครับ ก็สามารถดูได้ที่ Website ของบริษัทนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอวีร่า ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับ หรือนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องทาง E-mail นะครับ info at avera dot co dot th ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ